วันนี้ผมค่อนข้างจะว่างครับผมนะไม่ได้ไปไหนครับผมนะผมไปเจอคลิปหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับผมนะเป็นคลิปเกี่ยวกับดราก้อนบอลนี่แหละแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโดคังโดยตรง แต่ว่ามันเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสนใจมากๆเลยครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำการ reaction กับคลิปนี่ครับผมนะ Heat Clash Beyond the God Gogeta ปะทะจีเรนอ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าถ้า เอ่อโกจิต้าได้มาโผล่ในจักรวาลหลักตอนสู้กับจีเรนเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมคิดว่ามันค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะไม่รู้ว่าใครเคยผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วหรือยังนะฮะเดี๋ยวขอพูดถึงคนทำก่อนคนทำคือ iKevinX ครับผมนะสามารถไปติดตามเขาได้ก็ให้เครดิตเขาตรงนี้เลยนะผมนะผมอยากจะมารีวิวมากๆมาอยากอยากมา reaction กับคลิปนี้มากๆเลยนะครับมา ก็น่าจะเป็นการต่อสู้ของโกจิต้ากับจีเรนเนี่ยนะครับโกจิต้าบลูปะทะจีเรนเนี่ยฮะ โอ้ยน่าน่าสนใจนะเว้ยถ้ามุดแบบมัน what if จริงๆอ่ะถ้ามุดแบบ เกิดขึ้นมาต้องฟิวชั่นจริงอยู่ในสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยเอออาจจะต้องแบบฟิวชั่นเรียกโกจิต้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามัน มันเป็นยังไงเออเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมมาไปสามสองหนึ่ง go อ้าวโหย แบบนี้ทำยากนะผมนะกับการแบบอ้าว กับไอแบบเนี้ยทำยากนะครับผม อ่ามาถึงช่วงไอ้นี่ครับ เป็น What if scenario ครับผมนะในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เบจิต้าน่าจะเสียพลังไปแล้ว ปาต้าอินติ้งของแกไปไหน
You know I wouldn't suggest unless it was our only hope. There's fusion.
ฮะ เอาอยู่ดีฟิวชั่นกันเฉยเลยครับ เอานึกถึงเคลฟลาวนะเบจิต้าอยู่ดีเป็นคนขอให้ฟิวชั่นเฉยเลย เหตุเกิดมาจากที่โกคูไม่สามารถทำท่า Ultra Instinct นั่นแหละ
Excellent idea. I thought you ruled that out.
เอาวิววิวเดี๋ยวก่อนไม่ดึงออกมาเลยเหรอ
Once we have our own merged fighter, we'll be back in control.
โอเคเซนโอก็ชอบผมนะว่าเฮ้ยอยากเห็นฟิวชั่นจังเลยเอาไป อ้าว <laughs> ไอ้จีเลน จีเลนแม่งยิงทิ้งเลยว่ะ อ้าวอึ้งกันทั้งสนามนะอยู่ดีจีเลนแม่งยิงโปตาร่าทิ้งเลยว่ะ ไม่อดเจออดเจอเบจิโต้แล้ว
I have no interest in power that can only
อ้าวช็อกกันทั้งสนามครับผม จีเลนบอกโอ้โหมึง จบแล้วใช่ไหม อ้าวชวนชวนฟิวชั่นครับผมนะชวนฟิวชั่นด้วยการใช้ท่า fusion dance เฮ้ย บ้าหรือไงกูอายนะเว้ย อือยอมก็ได้โอเค แต่ไม่เคยลองมาก่อน อ้าวจบแล้วครับ <laughs> จีเลน พอแล้วจีเลนโอวาริดะไปตายซะ เฮ้ย มาอุ้ยเอา เอาฟรีเซอร์ผมฟรีเซอร์มากะมาช่วยไว้ ฟรีเซอร์ เอาฟรีเซอร์ขังจีเรนไว้ครับผมนะเหมือนตอนที่มันใช้ขังดิสโปกครับ อ่า ใช่ไหม เอาว่าเฮ้ยนี่ฟิเซอร์เล่นท่าผมนี่ ขังจีเลนเหมือนแต่ตอนนี้ขังดิสโปกับโกฮังครับผมนะ เออนี่ขังไว้ไม่ให้ไปครับผม เออฟิเซอร์บอกไม่ไหวแล้วกินพลังโอเคเวจิต้ามาลุยกันเถอะ เอาเร็วๆหน่อยสิเฮ้ยฟิวชั่นโอ้โหจีเลนแม่งแข็งแกร่งเกินโอ้โห เอาแล้วครับหมัดนี้ บัวโอ้ย โอ้โหฟิเซอร์ฟิวตก <laughs> เฮ้ยฟิวชั่นแล้วเอาเว้ยฮึบฟิวชั่น เอาว่ะเฮ้ยจะเปิดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โคตรเอาครับผม เยสเคโกจิต้ามาแล้ว จึ๊บปึ๊บอ้าว เวคู ฉันไม่ใช่โกคูหรือเวจิต้า จะไอ้โง่เอ้ยแกฟิวชั่นผิดร่างแล้วโอ้ชิบหายสิเฮ้ยเอาจบครับ
So this is your so-called fusion.
นี่เดี๋ยวเราที่เรียกว่าฟิวชั่นนะโอ้จีเลนถึงก็ดูถูกครับผมนะอ่อนด้อยจริงๆเลย
Poor Beerus. It sounds like he's accepted.
เบลมอสนี่ถึงกับขำเลยฮะบิวน่าสงสารจริงๆเลย ชิบหายอือนี่เข้าไปหาแล้วแหวะ <laughs> อุ้ยปิว <laughs> คนรั่วเลยวะ
Never stood a chance.
อะไรวะจบแล้วเหรอเจเซนโอถึงกับเซ็งครับผมนะโอ้โห
Yeah, we wanna watch more.
อยากดูอีก
I know how eager you are. However, we must honor the already agreed upon rules.
แต่อ่าไดชินคังก็บอกว่าเราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอ้าวเซนโอให้ลูกอม โอเค เอา ให้ลูกอมกันเฉย
Kings have spoken. They both wish to see the fight continue.
อ้าวอยากเห็นอยากเห็นการต่อสู้ต่อครับผมนะไดชินคังก็บอก อยากให้ดูการต่อสู้กันต่อ <laughs> อ่า เอาทำอะไรของไดชินคังวะน่ะ เฮ้ยโอ้โหไดชินคังอยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นโกจิต้าร่างผอมร่างร่างกล้ามเออมาครับโกจิต้า
Goku and Vegeta fuse.
โกจิต้ารวมกันเป็นโกจิต้านะ เฮ้ย แต่
It's up to you, Gogeta.
นี่โกจิต้า
Can't defeat him. The seventh universe is doomed.
เอาละครับถึงจังหวะที่ซีเรียสแล้วครับผมนะ นี่โอ้โหผมว่าทำแอนิเมชันค่อนข้างดีนะ แต่ว่าทำทำยากมากเลยนะแบบนี้ถ้าไม่ได้ใช้ green screen อ่ะคือต้องตัดที frame by frame อ่ะยากมาก ใช้เวลาทำนานมากผมนะ โอ้ย จีเรน เออ
Indeed, sire, the Tournament of Power's moment of truth.
อืมอืม เออโกจิต้าเอาว่ะโหซัดรัวๆจีเรนปลิว อืม เจ้าโอ้โหโกจิต้าหลบอย่างหย่องพริ้วอ่ะอือสูสูสีกันมากปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยเอาเอามาก
Confrontation is tremendous.
นี่ฉากฉากแบบฉากไม่เห็นตัวผมนี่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 โอ้โห เฮ้ยทำยากมากนะ frame by frame อ่ะ อาจจะต้องมีวาดเองด้วยมั้งเนี่ย โอ้โหเร็วมากครับผมนะโกจิต้าเฮ้ยจุ๊บป๊อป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 ปะอืม นี่หยุดได้พัวโอ้ย นี่โอ้โหจีเลนจุกจุกถึงกระจุกโอ้จีเลนหมัดรัวครับผมหมัดรัวหมัดรัว เฮ้ยโกจิต้านี่กลางบาเรียผม <laughs> มีกลางบาเรียด้วยเหรอเนี่ย โอ้จีเลนนี่หมัดรัวๆเลยครับ มาจากตอนนี้แหละตอนที่สู้กับเบจิต้า โอ้ย ถึงกับอึ้งว่ะ แม่โกจิต้านี่เท่โคตรนะผมนี่จีเลนแม่ ปุ๊โอ้โหเอ้ยนี่มันท่าตอนนี้นี่ว่ะตอนเจอกับจาเนมบ้า ท่าตอนใช้กับจาเนมบ้าครับอันนี้โอ้ย
After all his struggling against Jiren, now he has the upper hand.
ทำทำ สวยมากอะมี Easter egg ด้วยตอนที่ใช้กับจาเนมบ้าท่าสู้
If I this, then the salvation of the seventh universe is assured.
นี่
Gogeta are driving a
เริ่มมีความหวัง
and it is very amazing to see.
โอ้โหสิบเอ็ดจากวันที่สิบเอ็ดนี่เครียดเลย ชิบหายแล้ว
Surely it's too much for even Jiren to take. Who cares?
โอ้
It won't matter.
จัดการมันจีเรน จีเรนจะไม่แพ้จัดการมันเขาไม่สามารถแพ้ได้
Letting that power-up go to your head.
เออจัดการนะผมอืมไม่ยอมแน่นอนครับ อือ อือหือ เฮ้ย ไม่จีเลนโอ้โหบอกเก่งเกียวผมนะเอาคืนเว้ยไม่โกจิต้าเปลี่ยนร่างเอ้ยไม่จะเปลี่ยนร่างนี่มันร่างสูงสุดแล้วนี่บิ๊กแบง เฮ้ย นี่เป็นท่านี้นี่ว่าบิ๊กบิ๊กแบงคาเมคาเมห้าครับผมนะเป็นท่าในไฟเตอร์เซตด้วยเอามาจากท่าไฟเตอร์เซต
She goes any higher, we could all be crushed.
โอ้ยบอกชิบหายแล้วไม่ต้องสนใจบอกถ้าพลังชนกันนี่คือชิบหายแน่ๆครับผมนะ แต่ว่าไอ้เบลมอนบอกช่างแม่ง เฮ้ยโอ้โหต้านพลังครับผมนะ มันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าแบบแอนิเมชันของทางทางต้นฉบับแต่ว่าทำได้ออกมาดีมากผมค่อนข้างชอบเลยโกจิต้าอืม เออ โหย
Oh, man.
Looks like he took that blast head on.
They all right? Damn it all.
What an explosion!
โหเซนโอมันจะมาดูดีใจดีด้าจริงๆเลย แต่ชิงคันก็เครียดเลยอะไรวะเนี่ย
Make me get serious here!
เฮ้ยให้ให้ฉันสนุกกว่านี้หน่อยเซ่นี่ถีบอูจุกอีกรอบโอ้โหถูก ฮะคาเมคาเมห้ากาลิกันเหรอวะโอ้โหกาลิกันแบบคาเมคาเมห้าครับมีท่านี้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยตูมเอาดิ อืม โอ้ยจีเรนเกือบตกจีเรนเกือบตกนี่หมุนหมุนห้าหมุนหมุนครับ ปึ๊บ Stardust Fall ครับผมเอ้ย Stardust Fall ครับผม จีเรนกูตกสวนหมด กระต้านพลังได้หมดครับโอ้โหจีเรนเอาว่ะ จัดการมันเลยพวกไซย่าจัดการมัน จัดการให้มันตกเวทีไปเลย โอ้ยผู้ต่อก็บอกว่าจีเรนไม่น่าจะรับมือไหวครับผมนะ ไม่มีทางจีเรนจะแพ้งั้นเหรอเออ โอ้ยจีเรนยังรอดว่ะ รอหาอะไร จัดการไม่ที่โกจิตะ หมายความว่าไงกัน มามาโอ้ยอยากสู้ต่อว่ะ แหมท้าท้างั้นเหรอ ฉันแพ้ไม่ได้ ไม่ยอมแพ้ ถ้าไม่มีกำลังพละกำลังจะไม่มีอะไรเด็ดขาด โอ้ยมีการย้อนอดีต ถ้าแพ้คือจีเรนก็บอกว่าแบบจะสูญเสียทุกอย่างเหมือนที่อดีตเคยสูญเสียที่โดนสำนักของไอ้เนี่ยอาจารย์ทั้งอาจารย์หรือเพื่อนเขาถูกฆ่าตายหมด จีเรนแปลงร่างจีเรน full power ผมนะการ์ด แอล อาร์ มาแล้วเว้ยใช่ไหมนี่การ์ด แอล อาร์ ผมนะที่ผมเพิ่งเกลือไป โอ้ยแรงเกินแรงเกิน โอ้ยโกจิต้านี่ชิลมากครับอืมจีเรน โอ้โห แอล อาร์ ผมนะการ์ด แอล อาร์ ของเรา นี่ โอ้โห โอ้ จีเรน แอล อาร์ นะ มาครับจีเรน แอล อาร์ เฮ็ดเคจีเรน full power ครับผม
Jiren's power level just completely exploded.
โอ้ยระเบิดพลังขึ้นมา นี่ มาครับจะต้านพลังกันอีกรอบครับผมนะจีเรน full power อุ้ย เฮ้ยโกจิต้าโดนเล่นกลับครับ โอ้ย จีเรนโอ้ย นี่นี่นี่โห เชดเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหมด นี่โอวาริดะไป โกจิต้าว่าไงอุ้ยโอ้ยอลังการงานสร้าง ต้านพลังครับแม่ต้านพลังทั้งสองฝ่าย อุ้ย โหเซนโอ เซนโอหน้าเหวอเลย โอ้อึ้งเลยไปอึ้งไปเลยดิ เอาแล้วอืม จบแล้วเออสุดยอดเลยจีเลนจัดการโกจิต้าให้อยู่หมัด อ้าวถึงฉากนี้ครับฉากฉากต้นฉากกลางเรื่องฉากกลางเรื่อง ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ตื้อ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 ดื้อนี่ เฮ้ยโกจิต้าเบ่งพลัง โอเคบอกว่าไม่มีทางฉันจะไม่แพ้เออจีเรนก็ยังจะยืนหยัดจะสู้ต่อไป โกจิต้านี่พุ่งมาเลยเฮ้ยอุ้ยแย่แล้วเอ้ยนี่มันนี่มันท่าอุ้ยท่าแหกปากเอาไม่แหกว่ะ จะแหกปากปะวะนี่ มีท่าแหกปากเปล่าเอ้ยนี่ครับอืม เฮ้ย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 สวยว่ะ เออบาเรียหัวกลางบาเรียหมดครับ นี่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 ท่านี้ครับผมปุ๊บ ท่าตีลังกาครับผมเอาไปปุ๊บปุ๊บอืมอืม เฮ้ยจะท่าหมุนอีกรอบเตะครับโอ้โหกลิ้งกลิ้งกลิ้ง เอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย เย็ดเคมีการสู้กันต่อครับ ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวผมนะฉากไม่เห็นตัวอืม โอ้ เลือดโกจิต้าออกว่ะ นี่ถ้าเอ้ย เฮ้ยหลบครับหลบ หลบท่าเหมือนในในอนิเมะใน The Movie นี่พุ่งเข้าไป เออจีเรน เออ โอ้ย โอ้ยยังไม่ตกอีกว่ะจีเรนแม่งโคตรถึกอะถึกมาก
Time to end this!
จบแล้วได้เวลา
Fusion.
ฟิวชั่นกันเหรอ
Trust in others.
การเชื่อใจในอีกฝ่าย
These are concepts lost on me.
นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันพ่ายแพ้ก็คือจีเรนก็
Denying all that I've witnessed in my life up until now. Let's
ก็ยังมีแบบความเชื่อเดิมๆครับนี่ท่าแหกปากมาแล้วว้าท่าแหกปากครับผม ฮือท่าแหกปาก
I know how easily it's ripped away!
อืมดูวิธีจัดการอุ้ยเบ่งสู้ครับ อืมอุ้ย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  ที่ผมบอกเมื่อกี้คือจีเรนอ่ะมัน มันยังแบบคิดว่าพลังคือทุกอย่างครับผมนะไม่เชื่อใจอะไรเงี้ยไม่เชื่อในพลังเชื่อใจนี่ครับท่า Active Skill ฮึบฟาขาไม่ฮาเม ฮึ อืมจีเรนกลางบาเรียอีกแล้ว <laughs> จีเรนแม่งกลางบาเรียเดี๋ยวนี่ ถ้าจบโบลี่เออโอ้ยจีเรนแม่งเอาหมัดสู้อ่ะ โอ้ย เฮ้ยแม่งทำออกมาดีมากเลยนะเว้ย ยัง จบยัง จบยัง จีเรน โอ้ยจีเรนแม่งยังยืนหยัดได้อยู่
My fusion's about to run out.
ฟิวชั่นกำลังจะหมดเวลาแล้วครับ
This is the true strength of Universe seven.
นี่เหรอพลังที่แท้จริงของจักรวาลเจ็ดความเชื่อใจ
Ultimate technique!
นี่คือ Ultimate Technique เอา Soul Punisher ครับผมมาครับ Soul Punisher
What are you doing?
ทำอะไรอยู่จีเรน
Is stronger than you.
ไม่มีใครที่แข็งแกร่งไปกว่านายแล้ว คือเอาละครับนี่ก็คือการปลุกใจลุก Stardust Pun Stardust Punisher อือ ไอ้จีเรนกูสวนกลับมาอีกรอบครับแน่พุ่งเข้าไป ฮึบ นี่เฮ้ยลบลบลบ นี่ เอ้ย โอ้ อย่าบอกมันล่วงคู่อีกนะแล้วสิบเจ็ดชนะ เอื้อล่วงคู่ครับผม จีเลนตกอ้าว อ้าว เอาอีกแล้วนะจบเหมือนเดิมเป๊ะ โอ้ฉันชนะเริ่มเหรอ ง่ายๆเลยครับผมนะ สิบเจ็ดชนะอีกแล้วครับ เนี่ยฮะเขาบอกว่าขอบคุณที่รับชมครับผมนะเขาหวังว่าเราจะชอบนะครับผมนะ อืม ก็จะพยายามบอกว่าแบบใช้เวลาทำนานก็เป็นกำลังใจให้เขาผมนะเฮ้ยเขาทำได้ดีมากเลยนะเอาจริงๆผมค่อนข้างชอบเลยเช่นแบบฉากแต่ละอย่างที่เขาตัดมาจาก เออฉากแต่ละอย่างในการที่เขาเอามาจัดเนี่ยมันค่อนข้างทำยากนะมันต้องตัดทีละเฟรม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 มาเลยอะ ไม่คือเราก็ต้องมานั่งทำ green screen อีกเช่นอย่างเงี้ยใช่ป่ะเนี่ยก็ต้องตัดแบบทีละเฟรมทีละเฟรมไปเรื่อยๆให้แบบมัน ไปทุกส่วนไม่ให้แบบเออจะตัดออกจาก background ก็ยังทำยากเลยนะ โคตรยากอะแล้วทำสิบห้านาทีอะผม ผมนี่เลย <laughs> ผมสู้ฮกมากเลยทำยากมากๆเข้าใจเลยคนที่แบบตัดต่อเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจเลยว่าแบบโอ้โหเขาทำนานจริงครับทำมาดีอ่ะ เออแต่ก็อยากให้มีการแบบใช้ fusion technique ใน Universe Survival Saga เหมือนกันนะแต่ว่าแบบไม่ ไม่ไม่มีจริงๆครับใช้ Ultra Instinct จบครับแล้วสุดท้าย สุดท้ายสิบเจ็ดกูมาชนะอีกแล้วนะ สิบเจ็ดกูมาชนะอีกแล้วอ่าฮะ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เลยนะจีเรนมีพลังพลังพอที่จะต้านกับ โกจิต้าเออโบลี่นี่แทบจะสู้ไม่ได้นะเจอโกจิต้าคือแบบมันต้องเบ่งพลังแบบสู้ใช่ป่ะแบบ โห แต่จีเรนมันมีประสบการณ์แหละแต่ว่าอะไรมันก็ไม่ได้ครับเพราะโบลี่มันไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ไงแต่ว่าจีเรนมีเนาะเออจะเทียบมันก็ไม่ได้แต่โคตรเอาอะ เป็นกำลังใจครับผมนะกดไลค์แล้วกด sub เลยครับต้องกด sub ให้เขาแล้วอย่างนี้ <laughs> ใครที่อยากไปติดตามก็ติดตามได้ครับว่า iKevinX ก็ผมนะก็สามารถไปติดตามได้เนี่ยมี Ultra Instinct โกคูปะทะโบลี่อีก ก็มีหลายๆอย่างเลยสำหรับใครที่อยากจะไปรับชมความ เอ่อความมันสามารถไปดูได้เลยนะอ่าผมว่าโอ้โหผมให้คะแนนจริงที่ผมทำคลิปนี้เพราะมันเกี่ยวกับจีเลนที่เราไปเปิดด้วยแหละเออคลิปก็ยาวมาสิบห้านาทีเนาะ ก็ตามนี้ครับผมกับการมา reaction กับคลิปเอ่อโกจิต้าปะทะจีเลนถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมันถ้าใครอยากจะไปดูตัวเต็มโดยที่มีเสียงบรรยายของผมก็สามารถไปนั่งดูได้เลยครับผมนะโอเคงั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์มันกระจุกทำคลิปเอ่อดีๆต่อไปด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม